ฐานที่2เป็นฐานคนเอาถ่านนะคะ ซึ่งฐานนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ค่ะสำหรับการทำถังเผาถ่านขนาด 200 ลิตรใช้เองที่ครัวเรือน สามารถผลิตน้ำส้มควันไม้ และทำให้เรามีรายได้จากการขายถ่านได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการเผาถ่านนะคะ
แล้วก็ มีข้าวด้วย
วิทยากรประจำฐานคนเอาถ่าน ก็คือพี่เชนโจรขโมยหม้อของเรานั่นเองค่ะ พี่เชนก็ได้อธิบายค่ะ เรื่องเตาเผาถ่านขนาด 200 ลิตร มีประสิทธิภาพสูงกว่าเตาแบบดั้งเดิม เตาประเภทนี้อาศัยความร้อนไล่ความชื้นในเนื้อไม้ที่อยู่ในเตา ทำให้ไม้กลายเป็นถ่านเรียกว่ากระบวนการคาร์บอนไนเซชันค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างระบบปิด สามารถควบคุมอากาศได้ จึงไม่มีการลุกไหม้ติดไฟของเนื้อไม้ ดังนั้นถ่านที่ได้จึงมีคุณภาพสูง เกิดขี้เถ้าน้อย และผลพลอยได้จากกระบวนการเผาถ่านอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเอง ซึ่งน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ
วางขวางคลื่น
อืม
ครับ ให้ <coughs> อากาศมันไหลเวียนได้ด้านล่างไม่ควรสนิทไม่ควรสนิทถัง
ค่ะ ค่ะ
ให้มีอากาศไหลเวียนข้างล่างมาอะไรก็เรียงไม้ สองช่วง
อืม
ครับสองช่วง จนกว่าจะเต็มถัง
แล้วเราก็วาง เรียงสลับกันหรือว่าเรียงไปเลย
ก็เรียงซ้อนนั้นขึ้นมาเลยครับ
อ๋อเรียง
ไม้เล็กควรอยู่ด้านหลังไม้ที่ใหญ่หน่อยควรอยู่ด้านหน้าว่าความร้อนมันจะ
อืม
โดนถ่ายเทมาจากโน่นมา
แต่ถ้ายาวเลยได้ไหมครับ
ยาวเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอัตราการเผาไหม้ไม่ค่อยดีครับ
แต่
อืม
สั้นประมาณกี่เซนครับ
ประมาณ40ครับ 2ท่อนครับ
40 แล้ววางได้เต็มเปี้ยเลยไหมคะเต็มถังเปี้ยเลย
เต็มเลยครับเต็มฝาเลยเต็ม
อ๋อ
จนแทบจะปิดไม่ไหวเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ครับเอาเต็มนี่เลย ยิ่งเรายิ่งเลี้ยงไม้ได้เยอะขนาดไหนเราก็จะได้ถ่านเยอะ เท่าตัวเท่าที่เราเลี้ยงไม้เข้าไป
อืม พอเรียงไม้เข้าถังเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนการนำทรายดินเหนียวและน้ำค่ะ มาผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดช่องบริเวณบล็อกแล้วก็ฝาถังให้สนิทค่ะ
ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ
อุปกรณ์ในการทำเตาเผาถ่านค่ะ ได้แก่ถัง 200 ลิตร ท่อซีเมนต์หรือท่อใยหินยาว 1 เมตร ขนาด 4 นิ้ว 1 ท่อน สังกะสีเก่าหรือ กระเบื้องเก่าที่เหลือใช้ 5-6 แผ่น อิฐบล็อก 8-10 ก้อน ไม้ไผ่ขนาด 3-5 นิ้วยาว 4-6 เมตร 1 ลำ นำมาเจาะทะลุกัน ทะลุทุกท่อนะคะ ไม้เสียบปลายแหลม 10-12 ท่อน วิธีการทำน้ำส้มควันไม้ เรานำท่อไม้ไผ่ที่เราได้ทำการเจาะทะลุทุกปล่องไว้แล้ว มาวางสวมต่อท่อที่ออกจากถัง และหาวัสดุมารองรับน้ำส้มควันไม้
เมื่อได้น้ำส้มควันไม้ เราก็นำไปเก็บพักไว้ในถัง เป็นระยะเวลา 3 เดือนก็สามารถนำออกมาใช้ได้ค่ะ
รีบจอนก่อนเขา เข้าป่าสิเราเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนถึงตอนกลางวัน ร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืน พอตกเย็นค่ำ